สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว คำอัปมงคล วาจาฉุดทรัพย์ เลี่ยงได้ เลี่ยงเลยนะคะ คลิปนี้นะคะมาเปิดคำต้องห้าม อย่าพูดซะจะยังดีกว่าค่ะ เพราะอาจจะกลายเป็นฉุดดวงของเราลงไปได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคำพูดต้องห้ามที่หลีกเลี่ยงไปให้ไกล อย่าพูดซะจะยังดีกว่านะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ฉุดชีวิตเราให้จมลงไปได้ค่ะ มาเริ่มกันเลยที่คำแรกคือ ไม่มีตังค์ คำนี้ความหมายก็ตรงตัวกันเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะเป็นคนมีตังค์ มีเงินใช้ เป็นคนรวย หรือว่าเป็นคนจน แน่นอนนะคะว่าใครๆก็อยากจะมีตังค์กันทั้งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นหากเราพูดว่าไม่มีตังค์ เราก็อาจจะไม่มีตังค์จริงๆนะคะ แน่นอนว่าเพื่อนๆคงเคยได้ยินกฎแรงดึงดูด เราอยากดูดสิ่งไหน เราก็ทำสิ่งนั้นเยอะๆ จะได้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้ต้องห้ามค่ะ มาถึงคำที่สองนะคะ นั่นก็คือคำว่า เหนื่อย เห็นไหมคะ แค่ฟังก็เหนื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าพูดเป็นอันขาดนะคะ ว่าเหนื่อย เพราะว่าคำนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานลบ ทั้งต่อตัวเราเอง แล้วก็คนที่ได้ยินค่ะ อยากมีแรงหาเงิน อยากขยัน ต่อไปนี้อย่าพูดคำว่าเหนื่อยเป็นอันขาดเลยนะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่อีกคำหนึ่งคำต้องห้ามที่ห้ามพูดเด็ดขาดเลยก็คือคำว่า ยาก เวลาที่เราต้องทำอะไรที่ไม่เคยทำ หรือว่าได้รับมอบหมายหน้าที่ต่างๆมา ห้ามพูดคำว่ายาก ยากจังเลย มันยากอ่ะ เพราะว่าจะเป็นอุปสรรคทำให้เราท้อถอยได้ เราต้องเปลี่ยนเป็นพลังบวก โดยคิดว่าเป็นการท้าทายความสามารถ หรือว่าพูดไปก่อนเลยว่า ง่าย ง่ายๆเอง แน่นอนนะคะ หากใครเชื่อกฎแรงดึงดูดแล้วแล้วก็ แน่นอนค่ะ คำนี้เป็นอีกหนึ่งคำที่ต้องห้าม เพราะว่ามันจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเราจริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคำพูดของเราเราพูดอะไรออกไป ก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาในชีวิตเรา เพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้ก็เลือกพูดแต่สิ่งดีงาม เพื่อให้มีแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่งาม สิ่งที่เจริญจันลงใจเข้ามาในชีวิตเรามากกว่านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดคำอัปมงคล เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะ ห้ามพูดเป็นอันขาดค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ